วันนี้ก็เป็นวันที่ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในโอกาสต่อไปนี้ก็ เป็นเวลา ฝึกจิต ให้มีความสงบ ซึ่งจิตนี้ ทั้งวันที่ผ่านมานั้นเราก็รับ รู้ในอารมณ์ทั้งหลาย กวัดแกว่ง ไปตามอารมณ์นั้น ถ้าเราไม่ได้ฝึกจิต ความสงบ ก็จะไม่เกิดขึ้นปัญญาก็จะไม่มี <coughs> ถ้าจิตไม่มีปัญญา จิตนี้ก็มีความทุกข์ขึ้นมา นั้นพระพุทธเจ้า องค์ทรงได้ตรัสรู้ และก็รู้หนทาง ที่จะสอนเราที่พระองค์ได้ชื่อว่าสัทธาเทวมนุสสนัง เป็นครูเป็นอาจารย์ ผู้สอน ของเทวดาและก็มนุษย์ทั้งหลาย นั้นจิตที่เราจะฝึกให้มันสงบก็เลยมีพื้นฐานจากเรื่องของศีลนี่แหละ ที่ว่าสีเลนะสุขติงยันติ ศีลนี้เกิดความ สุขใจ เราจะยืนเดินนั่งนอนเราก็สุขใจ เย็นใจ เพราะเราไม่เบียดเบียนทางกายและก็วาจาต่อใคร แม้แต่ความคิด ในบางครั้งมันก็คิด เบียดเบียนมุ่งร้ายนึกคิดไปในความยินดี เราก็มีสติ ควบคุมใจ นี่เราเป็นสัมมาทิฏฐิความเห็นที่ชอบ อานิสงส์ของศีลนี่แหละ มีมากมายหลายประการ เราเห็นได้ว่า ดอกไม้ที่มีกลิ่นหอมนั่น มีจำนวนมากมาย แต่ว่าความหอมนั้นก็หอมไปตามลม แต่ศีลนั้นก็หอมได้ทวนลม นึกว่าหอมอยู่นานด้วย มันแม่วิสาขาหรือธนนาถะมิตรกาเศรษฐี หรืออุบาสกอุบาสิกาในสมัยพุทธกาล จำนวนมาก ก็ถึงพร้อมด้วยศีล แม้พระนางสามาวดีก็ยังยกย่อง ในเรื่องของศีล ในฟังธรรม จากผู้ที่นำดอกไม้ นำมาบูชาในวังเนี่ย นพระนางก็ ทรงศีลและก็ได้ฟังธรรมก็ได้พระโสดาบัน ศีลธรรมนี้จึงสำคัญมากทีเดียว ถ้าคนในโลกไม่มีศีลธรรมแล้วก็วุ่นวาย แต่ว่าศีลธรรมไม่กลับมาโลกาก็จะวินาศไปได้ แต่เราไม่เบียดเบียน ตนเองไม่เบียดเบียนคนอื่นเนี่ยก็เกิดความสงบ นี่ในเบื้องต้น อาจจะศีลแตกต่างกันไปของพระ สองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อ ของภิกษุณีหรือว่า ของสมณเณร และสมณเณรี และจะเป็นแม่ชีก็ตาม และเป็นฆราวาส ปกติเราก็จะมีศีลห้า เมื่อเราปฏิบัติธรรม เพื่อตัดความวุ่นวาย ในการรับประทานอาหารอย่างเนี้ย เราก็มีเวลา กายของเราก็เบาด้วยเราจะนั่งสมาธิก็ไม่ง่วงไม่ซึม ก็มีอานิสงส์เพิ่มขึ้นไป ใจก็ทำความสงบได้มากขึ้น ศีลนี้ท่านตรัสถึงอานิสงส์มากมาย ไม่รักษาเพียงได้แค่ หนึ่งวันหนึ่งคืนก็มีอานิสงส์มาก อย่างเช่นบริวารท่านอนาถบิณฑกเศรษฐี ตรากตำทำงานหนัก เมื่อกลับมาที่เรือนพัก ของท่านอนาถบิณฑกเศรษฐีปรากฏว่าในวันนั้นเป็นวันพระ ทุกคนในบ้านสมาทานศีลแปด เธอก็เลยมีศรัทธาที่จะทำบ้าง แต่ทำได้แค่ครึ่งวัน แต่ด้วยทุกขเวทนาแสนสาหัส เกิดโรคลมนะ ในที่สุดแล้ว เขาจะนำอาหารมาให้ทานอย่างไรเธอก็ไม่ทาน ยึดมั่นในศีลก็เลยเสียชีวิตลงไป การนิสงส์ของศีลนี้ก็ไปเกิด เป็น ราชรถของพระมหากษัตริย์ เนี่ยมารักษาศีลถึงขั้นปรมัตถบารมี ทีเดียว เนื้อพระอรหันต์ ทั้งหลายพระองค์ก็ทรงศีลทรงธรรม บำเพ็ญศีลบารมีมามากเหมือนกัน เกิดระหว่างมนุษย์กับเทวดา หลายแสนกัปจนมาได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์เนี่ย ศีลนี้จึงมีคุณค่า มีอานิสงส์มากทีเดียว เราจะถวายสังฆทานถวายทาน เราก็สมาทานศีล นั้นเราจะได้เห็นจิตของเรานะ เมื่อมีอารมณ์เช่นความโกรธ หรือความโลภ แต่เราก็ไม่ทำตามอารมณ์นั่น นั่นระมัดระวัง ท่านจึงว่าการรักษาศีลเหมือนจามรีรักษาขน ยอมตาย นะไม่ยอมให้ ขนของ เขานั้นขาดไป เพราะเมื่อเราปฏิบัติในสมาธิในบางครั้งเราก็มีสมาธิบางครั้งเราก็ไม่มี สมาธิก็น้อย เราก็มีศีลเป็นพื้นฐานนะ เมื่อเราปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอสมาธินี่แหละ จะมีอานิสงส์ให้เกิด ปัญญา ปัญญามีความแหลมคมขึ้นเนี่ย เราเห็นได้ว่า ไม่มีตัวเราแล้วไม่มีของของเรา นอกจากพบกับความว่าง ในปัญญานี้ก็ทำให้ศีลของเราได้สมบูรณ์ขึ้น หรือแม้แต่ว่า ผู้ที่เคยก่อกรรมทำเข็ญมา เมื่อถึงข่าวกรรมที่จะมาแล้วชาวบ้านก็จะมาลุม จับไป จะมาลุมฆ่า แต่เธอก็ได้เข้าไปที่วัด พระก็เลยบอกให้สมาทานซึ่งศีลเขาจะฆ่าเธอก็ต้องยอม เธอก็ตั้งใจ แต่ในที่สุดเธอก็ถูกทำลายทำลายทั้งชีวิตแต่ว่าจิตนั้นผ่องใส เพราะจะไม่โต้ตอบจะยอมรับซึ่งกรรม ไม่ศีลก็จะทำให้เกิดสุคติได้ เมื่อเรามีความมั่นคงหนักแน่นดีเนี่ย อานิสงส์ของศีลเราก็ทราบกันคือสมาธิ ใจเราได้ตั้งมั่น ในในบางครั้งเราก็ต้องอดทนอย่างสูงเหมือนกัน เพราะเรามีสติปัญญาจะตอบโต้ก็ได้จะต่อสู้ก็ได้ แต่ว่าเราก็ไม่ทำเนี่ย มาพบพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงศีลบารมีเป็นปรมัตถบารมี เสวยชาติ ในหลายชาติ มีขันติ มีศีล ไม่โต้ตอบ อย่างเช่นเสวยชาติเป็นพญาช้างฉัตรทันนั่นแหละ ในพราน ใจบาปก็คือพระเทวทัตนั่นแหละมาเกิดเป็นนายพราน แล้วก็ มียิงธนูลูกศรอาบยาพิษแต่ว่า บรมโพธิสัตว์นั้นยังไม่เสียชีวิตนะ นั่นก็มีศีลแหละ ไม่ทำลาย เห็นว่า พระเทวทัตในสมัยนั้นและในพานนั้นแหละกล่าวผ้าจีวรนี้มาห่มไว้ พระองค์ทรงเคารพในผ้ากาสาวพัส จึงไม่ทำลายความใจบาป ยอมตายดีกว่า บูชาใน ผ้ากาสาวพัส ด้วยชีวิต แต่ละชาติพระองค์ก็ทรงศีลทรงธรรมนะ เนื้อเป็นโพธิทัตตะบรมโพธิสัตว์ ถูกทำลายถูกทรมานอย่างไร ท่านก็อดทน นั้นเมื่อพวกเรา ในบางครั้งก็มีอารมณ์ เราก็มาคิดว่าพระพุทธเจ้า พระองค์ทรงบำเพ็ญในศีลบารมีมา เราก็จะพยายามปฏิบัติ ตามที่พระองค์ทรงสอน เพราะเราต้องการที่จะรู้ธรรมและได้เห็นธรรมนั่น เมื่อสมาธิเกิดตั้งมั่นขึ้นมาเนี่ยมันก็ง่ายขึ้นนั่นแหละ ความอดทน ที่เราเคยอดทนนั้นน่ะก็น้อยลง เพราะว่าใจสงบ อารมณ์ก็เข้ามาไม่ถึงใจ เราสามารถพอมีปัญญาได้พิจารณาได้บ้าง แม้บางครั้งอาจจะมีความโกรธความโลภแต่ก็มีสติปัญญายับยั้งได้ เห็นธรรมะหรือจิตที่เกิดขึ้นนั้นสักแต่ว่าจิตไป คือจิตที่เกิดความโลภความโกรธความหลงไม่ใช่เรา ไม่ใช่เรา เป็นตัววิชามันปรุงแต่งใจ ให้เป็นอย่างนั้น ถ้าเรามีความรู้แล้วก็เห็นว่าจิตสักแต่ว่าจิต อาการของจิตที่เกิดความโลภโกรธหลงนั่นแหละนะเป็นจิตสังขารนั่นแหละ ไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขานะ ไม่มี ตัวเขาก็ไม่มีตัวเราก็ไม่มี มีแต่ตัวอวิชชาปรุงแต่งอย่างนั้นนะ แล้วก็มีปัญญารู้เท่าทันเห็น จิตสักแต่ว่าจิต กายสักแต่ว่ากาย เวทนาหรือธรรมะ ก็สักแต่ว่าเวทนาหรือธรรมก็ไม่มี ตัวเราของเรา ตรงนั้นใจก็จะบริสุทธิ์ขึ้นมาได้ทีละน้อย เหมือนพระจันทร์ข้างขึ้นมานั่นแหละ ในที่สุดแล้วเนี่ย ตัวศีลเนี่ย ก็บริสุทธิ์ขึ้นเพราะเราไม่มีเจตนา เจตนาหังภิกขเวสีลังวัฏามิเจตนานั้นเป็นตัวศีลนะ แต่พระอริยเจ้านะ ซึ่งเป็นอุบาสิกามีสามี เป็นนายพรานล่าเนื้อ เรายังฆ่าตัดชีวิตเพื่อมารักมาเลี้ยงครอบครัวนะ แต่ได้บุพกรรม แล้วก็ได้สามีอย่างนั้น แต่เจตนาที่เธอจะฆ่าสัตว์ไม่มีนี่เป็นอัศจรรย์เหมือนกัน ว่าจิตของ นางวางได้ พระพุทธเจ้าก็จึงตรัสว่าเจตนานั้นเป็นตัวศีลนะ แต่ต่อมาสามีของนางได้ฟังธรรมของพระพุทธเจ้าก็ได้เป็นพระโสดาบัน ตัวนางเองก็เป็นเลื่อนขั้นเป็นพระสกทาคามี เห็นไหมว่าอานิสงส์ แห่งทานศีลนี่มีมากทีเดียว สูงสุดก็ทำให้ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์นั้น ขอให้เราได้เพียรและพยายามด้วยความตั้งใจ เมื่อเราถึงพร้อมด้วยทานด้วยศีลแล้วเนี่ย ซึ่งเราทำเป็นประจำเลยมีศรัทธา ความเชื่อเลื่อมใส ในคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นี่ครูบาอาจารย์ที่ท่านแนะนำ แก่พวกเรา พวกเราก็ฝึกหัดปฏิบัติ ในที่สุดสมาธิจะเกิดขึ้นมามันไม่ยากเกินความสามารถของเราหรอก ปัญญาที่บอกวิมุตติ หลุดพ้นจากอุปทาน เกิดขึ้นทีละน้อยละน้อย จนศีลสมาธิปัญญารวมกันไปเป็นมรรคสมังคีสามัคคีนั่นแหละ ก็จะได้ เข้าใจและได้เห็นธรรมะและได้บรรลุธรรม ก็ให้ตั้งใจทุกๆท่าน